สวัสดีครับ ผม พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผมบ่แม่นพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไทยบัณฑิตเด้อ คนละสัมฤทธิ์นะครับผม อ่ะวันนี้ก็อยู่ที่วัดคือเก่านะครับภารกิจอ่ะไม่ต้องบรรยายมาก นะครับมาดื่มกาแฟตอนเช้าวันนี้ ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกากับ อีกเจ็ดนาทีเนาะ วันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เช้าเช้านะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นแซะแซะครับเปียกจื้น แอะเนี้ย <laughs> มือขึ้น มือว่านนะครับ มือว่านช่วงจากประมาณ สิบหกไปหาสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย ฝนฟ้าหัว <laughs> เมืองอุดรฟ้าหัว ขนาดจ้อยเข้าบ้านผมก็ท่วมนะครับผมท่วม น้ำมันไหลบ่ทันก็คือมันมาแรงเกินไปเนาะ มันมาแรงเกินต้านแต่ว่าก็อีกบ่โดนมันก็บกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ระบบระบายน้ำคลองส่งน้ำอีหยังเนี่ยมีถูกซอยนะครับมันมีถูกซอยแล้วก็ถนนก็มีคลองระบายน้ำที่ ใหญ่มากนะท่อใหญ่นะครับปูนไหลลงพละไหลลง อ๋อเสียงระฆัง กะทั้งพออกไม่ออกอยู่เทิงศาลาการประเรียนกะจัดกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นว่านะครับผมเพิ่นว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอว่าซั่น แม่นบ่ ผมว่ามื้อนี้ก็ยังบ่แม่นหรือว่าตอนนี้มันอยู่ในฝนอยู่ <laughs> ยามใดมันสิเป็นฟ้าหลังฝนจักเทื่อนะครับ ก็เห็นตั้งแต่มันมืดมันครึ้มอึมครึมอึมครึมอยู่จังซี่ล่ะโดนแล้วนะครับตั้งแต่พูดอะตั้งแต่หลังสงกรานต์ <laughs> จัดเครื่องดื่มเครื่องหยังให้หลวงปู่เอ่อฉันยาก่อนอาหารเรียบร้อยนะครับ ครับ แข็งแรงขึ้นนะครับมื้อนี้แข็งแรง อาการดีขึ้นทุกขณะนะครับผม ผู้เฒ่าล่มนะครับผมผู้เฒ่าล่มเพิ่นว่าผู้เฒ่าล่มนี่โอ้ มันร้ายแรงเด้นะครับผมโอ้เล่าล่มว่าซั่นคันว่าเล่าล่มนี่เออ คิดเป็นห่วงโลดนะครับอันนี้ก็ เล่าล่มอยู่หม้องเนี่ย <laughs> เออ ก็เบิ่ง <coughs> ผมก็เบิ่งกล้องนี่ แต่ละ นี่ครับกล้องวงจรปิดผมมา มาติดตั้งอยู่นี่ <coughs> ครับแขกไปไทยมายังไปไทยมาก็จะได้เห็นก็พอดีได้จับ เห็นภาพของหลวงปู่ลมพอดี อาการดีขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับก็คงจะอีกบ่กี่มื้อนะครับถ้า เศร้าเก็บคิงถ้าเศร้าเก็บคิงกับสีผ้าเล่า กายภาพบำบัดนะครับ จะต้องมีเวลาออกมากายภาพบำบัดเล่าให้พาเล่าออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ดำเนินการอขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเตียงเพราะว่าเตียงเตียงนี่มันสูงเกินไปนะครับเตียงคนป่วยตัวนี้เพิ่นกับ ทาง ประธานชุมชนเพิ่นเอา หามาให้เป็นการยิบยืมมานะครับเป็นการยืมมา ระบาดมือว่านทาง โรงพยาบาลตำบลออกมาก็ได้ประสานงานกับเพิ่นว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือถ้ามีเตียงใหม่ก็อยากจะได้เตียงใหม่เพิ่นก็ว่ามีอยู่นะครับเตียงที่สามารถนั่งได้คือเก้าอี้นะ เวลาเฮาลุกนั่งเนี่ยเฮาก็สามารถเอ่อ เฮาสามารถถึงพื้นคือจังเอ่อเก้าอี้แต่ว่าตัวนี้เพียงแอวบ่นี้ <laughs> ตัวเตียงตัวนี้เพียงแอวผมมันก็เลย บ่สะดวกสบายที่จะพาเราล่องยางนะครับจะพาเรายางนะครับหัดยางหัดหยัง เฮ็ดว่าขาแข็งบ่นะครับผม โอเคทั้งพุ่นอ่าพอออกไม่ออกเอาผ้าเขามาอีกแล้วนะครับผม เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ ภารกิจเหมือนเดิม อ่ะอยากให้เบิ่งอีกใช้อีกรอบนึงเนาะ
โทนใหม่
อีหยังกับปู กระทน
เป็นไงอยากย่างบ่พี่
ย่างบ่
บ่ว่าแต่เนี่ยเมื่อนี่บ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 ่ทัน
เอาไปแล้วเอาไปนั่งโอ้พี่ย่างบ่ได้
โอ้เลือดมันบ่ไปเลี้ยงสมอง
อยากอยากย่าง มาเอาย่างเดียว แล้วเอาลุกไปนั่งได้สีวินวิน
สีแห้งเลยอย่างงาม
วินวิน
อยากย่างเพราะว่าเรา
ยังดีอยู่
เรานั่นดิเราต้องสิย่างได้อยู่
เออย่างแหละกู
ผม เดี๋ยวจะได้อ่าเตียงเตียงตัวต่ำมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอเพิ่นประสานงานมาก่อน เพิ่นว่า
เมื่อวานนี่พ่อพ่อ
อันพ่ออาจารย์อันมาบีบ่ได้เสียหยังเด้เอาน้ำอัน
เขา
อันเอาน้ำมันอบต
ว่าอันนี้ของอ่าโรงพยาบาลตำบลนะครับเขาเจ้าจะจัดไว้ให้
อืม
หมอหมอใหญ่มาเมื่อวานนี้บ่ได้เสียดอก
บ่ได้เสียเงินเด้
พ่อ
ก็ยังว่าตัว
ไว้คันเตียก็ซื้อ
ได้
อันนี้คือเสีย
เอาซื้อบ่ดีติฮะ
ได้ยินว่า
อันนี้คือเสียแต่ได้เซาอันนี้คือได้ซื้ออันเซา
ฮะ ตัวนี้บ่
เอ้า
เตียงตัวนี้ได้เท่าได้เสียเงินติ
บ่ก็มีแต่ซื้อตั้งแต่ถุงลมนั่นล่ะ
โอ้พวกถุงลมได้ซื้อพวกเตียงบ่ได้ซื้อนะ
เอาคือว่า คือว่าอันคือว่าอันนั้นพันหกบางที
โอ้พันหกคือ
เอากับพันหกตัวกัน
พันหกนี่เด้
ถุงลม
เครื่องถุงลมถุงที่นอนลม
ถุงลมนั่นดิ
บ่ให้เป็นแผลกดทับ
เออ เพื่อว่าไม่ให้เป็นแผลกดทับไม่บ่แม่นเตียง โอ้ย
เอาของยายแหวงมาเบิดแหม
ฮะ
ทั้งอันป้องลมทั้งหยังแม่บ่ได้
โอ้นั่นเขาเจ้าบริจาคดิ
เขาเจ้าบริจาคเนาะ
อันนี้เป็นส่วนตัวอันนี้บ่นั่งดอกผมผมเป็นผู้ซื้อเอง
อันนี้
พระแม่เอามาแม่
กะบ่รู้คือกัน
พระโยกะอันนี้บ่เป็นพระเนาะยายเที่ยงเนาะมา
อันนี้จะเที่ยง
อืม
ประธานเพิ่นเอามา
บ้านนี้
ยายเที่ยงมากับทุกวันก็เลยใจ
ให้เตียง
คันว่าอีหยัง
พันหกมัน
คันว่าพระแล้วเขาเจ้าจัดมาแต่บ้านมอมอิดผลบ่เลยบ่ได้เสีย
อืม
โอ้ยอันนั้นมันอยู่คนละโซนคนละแบบ อืมอันนี้ของเรา
เสียงอัน อิหยังก่อซอยหายใจอันนี้ก็มา
อ๋อ
เอาให้สามถังพุ่น
เจ้าบ่ต้องคือดอกขันมาจากเที่ยงกับกอต้องเสียเงิน
นี่ล่ะมันคือต่างกันอุบาทพระโลดนี่น่ะคันว่ายังเขาวืนวืนวืนมาโลดบ้านนั่น
<laughs> อ๋ออันนี้ว่า
อันพวกกัน ประธานซุ่มซน
อันนี้ก็มา
อบต
มา
กำนัน
มาอยู่หมู่บ้านก็มาเวลา ว่าหมอใหญ่สิมาตรวจเพิ่นก็พากัน
ว่าข่อยมาเพี้ยนแล้วแล้วใบมาได้ยินว่าหมอมา
มา ครับ
เออ ว่าหมอมาเนี่ยไป
มามี ยกหูโทรวืนมาเบิดเลย
<laughs> อ่าอ่าสู่สู่ต่อไป
เออ
โอ้ยเรา
อาทิตย์ได้มาบ่ตอนเที่ยง
ซาใจเหรอ
เจ้าได้มาตอนตอนเที่ยงตอนเพี้ยนได้มาบ่
เออเออเดี๋ยวสิเฮ็ดมาให้ดอก
ครับบางที่เจ้ามาลุยผู้เดียวได้บ่มือเพี้ยนว่าผมจะเข้าห้องงานจังหน่อย
เออเออเออ
โอเคเด้อ อ่ะ สำหรับอ่า มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้จัดอ่าสำหรับ ก็ แนว คือเก่านะครับก็คือตัวนี้ขึ้นว่าง ขึ้นว่างทั้งนี้ก็อาหารขึ้นคือเก่าเหมือนเดิมนะครับทำภารกิจเดิมๆนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ